สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะทุกคน น้องเฮงเห็นหมวกกันน็อก
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง เว้ยแล้วหมวกกันน็อกผมบอก
เว้นหน้าว่าพิษ <laughs> ว่าว่าเพชรจะหมวกกันน็อก
เออเฮ็ดแต่หมวกกันน็อกก็ว่าอยู่เว้ย
กำลัง สิเข้าเมืองพี่น้องเอ้ย
เข้าเมืองอุทุมพร เซโน
ไปหยัง
ที่เข้าเมืองวันพายุ โคลาเบ
วันพายุเขา
โคลาเบพี่น้องเอ้ยโคลาเบเข้าลาว สามมื้อว่าซั่น
แมคโครยังดอก
สิบแปดสิบเก้าสามสิบเพิ่นว่า โคลาเบ
เบิ่งหนทางพี่น้อง
มันเข้าแล้วแต่มื้อคืนนี่แหละเบิ่งหนทาง
เมื่อคืนนี่ก็ทั้งลมทั้งฝนเลย บ้านเฮา
เข้าแล้วบัดหยุดเนาะ
พายุมันหยุด หยุดได้ดีแล้ว ตกยังกระเดกกระเดาบ่ไหวเด้
เข้าแล้วบัดหยุดจะว่าสิเบิดเลยบ่จัก ไปไกลเลยบ่จักไกลไกลเขตเฮาอะนะ
ได้ถูก ได้เลยก็ดีเฮาบ่อย่างนั้นเลยเนาะ ว่าคนเขาเกี่ยวเขาเกี่ยวหน้ามันลำบากหลายพี่น้องเอ้ย
สิบห้ากิโลต่อชั่วโมงหนึ่งมันไปน่ะ
ไวหรือช้า
จ้าเลย
แล้ว มันบ่ไหว ตอนนั้นยังยังบ่ฮอดดอกพี่น้องเอ้ย ยังอยู่ท้องไร่ท้องนาอยู่
เออ
ทางบ่เปื้อนปานใด แต่ว่าที่ผ่านมาน่ะต้นที่ผ่านมาขับรถผ่านมาที่ทำบ่ได้ถ่ายน่ะเปื้อนขนาดเลย นี่แต่มันกินกาก เนาะ จักมันยังโลดเกือบแม่นบ่ร้อนพัดอยู่แก่แต่เทื่อนึง
เอออะไร
เมื่อนี้แหละ เปื้อนแฮง
ว่าทีมอยู่แค่มันหลายโพด
ไอ้ที่กล้องหาพี่น้องเอ้ยเฮ้ยกล้องหลัง ผิดบ่ถือปลากำลังย่องมาทางแห้งไทยแน่ มันหอดทางเปื้อนคือเก่าพี่น้องเอ้ย เนี่ยถนนหนทางบ้านเฮามันก็เป็นแบบนี้แหละเนาะ ต้องทำใจ
ทางธรรมชาติ
ปรับตัวให้ชินกับธรรมชาติ ที่อยู่ปัจจุบัน ฟันเอาถาดลาดยางฟันเอาไป คุณนะ
ลาดยางยังบ่ฮอดยังสิฮอดลาดยางอยู่
ลาดยางนะฟันเอาบ่มีดอก
ข้างหน้านี่แหละบ่ได้ฟันแหละ
เพราะทางมันนอกเขานี่แหละ
อันนี้มันวันฮอดลาดยางนี่
ยากอยู่ โอ้โห
มาไว้เนี่ยผู้สาว
บอลลอนเนี่ยไม่ได้ว่า ว่าเป็นแต่อย่างเดียว
เห็นผู้สาวมากก็ลบให้เขาไปก่อน บ่ต้องเผื่อแผ่หนทางนะเพราะว่าทางมันดีข้างเดียว ทาง
หอดบ้านสนามไซแล้วพี่น้อง อันนี้จะเป็นสางน้ำมันมันบอกสางน้ำมันเลยนะเรา เฮ้ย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  มันยากเนาะบาทนี่เด้อ ก็ยังบ่ผิดความ ถ้าลงตรงหลังนี้แหละ
มันมันเต็ด
อันนี้สางน้ำมันเนี่ยเนาะ สางน้ำมัน บ้านสนามไซพี่น้อง
มันมีน้ำมันหรือบ่นะ
จ้ะ ตะกี้
ไปสร้างน้ำมันตั้งแต่
อันนี้จะเป็น โรงเรียน มอตอมอตอคือ มอตอ
มอต้น
เออ
เขาเขาไปเห็นยังในวัด
บทย่อ มอตอสนามไซ
นี่ยังในวัด
จากดิ เฮ้ยเขาจัดงานยังไงนะ อ่าก็เป็นมากวันนี้ได้ขายได้เลย แม่นบ่บุญขนม เออบุญนี่เนาะ มาขายขนมขายดีขนาด อันนี้ปฐมพี่น้องไอ้บางอย่างในมอต้นเนาะ ปฐม สกูลบ้านสนามไซ เอาละว่าบุญพี่จังที่ได้ได้บุญนะ
จัดงานวันลอยกระทง
งานจัดงานวันลอยกระทงมาจัด บ้านเฮามันลอยแต่ผู้บอก
ยัง
ยังบอกลอยแล้ว ลอยตั้งแต่ออกพรรษาผม
เวียนเทียนอยู่ซื่อลอยกระทงมันก็จัดใหม่คือกัน
วันนั้นเห็นเขาไปลอยกันเนี่ย กระทงเต็มอยู่ในแคมมัน
แล้วเขาก็ลอยอีกตามบท
เหาะทางดีแหละพี่น้อง
ไปขวานี่คือขึ้น
อันนี้สิไปดงเห็น
ลมเห็นเวียดนาม
ทางนี้จะไปดงเห็น ดงเห็นเวียดนาม ชายแดนอะไรเนาะ ทางนี้สิไปสวรรณเขตเซโน เวียงจันทน์มีทางแหวไปเนาะ เนี่ยไปเสียงนี่
ได้ฮอดทางลาดยางเลยได้ปะ
สบายเด้อยากทุบไปอยู่บ้านทาง
มาฮอดในทางลาดยาง
ไปยาดอกบ้านเฮาจะไปอยู่มันก็แบบนี้หนทางบ้านเฮา
คือเก่าแล้วเวลาเที่ยวมาโนนหัง
เที่ยวเที่ยวเที่ยวเฮาก็ได้เขาไปบ่ไกลดอก แต่ว่าพอเฮาอยู่ประจำมันก็สบายสะดวกสบาย
งามแท้อีนาย
สบาย เยอะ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 แต่บัดซิวไก่เสียวดิ ไม่ คือมันลายใช่เนาะ อันนี้โรงงานดินบล็อก อันนี้ยังอยู่บ้านสนามไซเลยเนาะ ยังอยู่ในบ้านสนามไซอยู่พี่น้อง อุตุ ตุหรือว่าธาตุแม่นบอกเออถือถือบอกอุตุ แม่นอุตุพยากรณ์อากาศเลย ออกไปเลย มั่ว
งาม
เขาจะงาม ภาษาในเรื่องรู้สึกว่าไว้ไว้
แม่ แม่ทาง
งาม บ้านเรือนคนในเมืองพี่น้องเลย
ทางเรียกว่าในเมือง
เนาะ เขามันงามไรเจ๊ป่ะมันเป็นลงไปนอนอยู่ในน้ำหมดเลยพี่ลึก หากระซุ่มเนาะ อันนี้เป็นป้ายบ้านสนามไซ หัวหวยไหล อันนั้นจะเป็นตลาด
โอ้น้ำคือหลายแท้
ไปบรรทังไม่ได้น้ำมันนี่นะ
เอาเรา
อ้าว
ผมมันไหลแบบ
ไปว่ายัง
ผมมันไหลลง
ฝนตกทางเซโนยังได้น้ำน้ำมากอันบ้านมายามนั้น
น้ำมันไหลไปไหล
โอ้ยอะไรขึ้นจะไปทางนั้นที่เก่า
มันไปห่วย
ใช่ป่ะน้ำท่วมดินอันนี้ ฝนตกแห้งบ่ มันลุกเนาะ
มันไปห่วยขนาดแน่ๆเลย
อยากได้กำแพงนี่เด้ไปตั้งเฮือนฮานอรอน นี่สิคัก คิดไปไกลโอ้โธ่เบิ่งเอาพี่น้อง มาแต่ยโสบ่
ยโสธร
ยโสธร พี่น้องฝั่งไทยผมมาหอดพี่
มันคือมาเบียดเฮาตายห่าบ่
จัก พาชมเมืองอุทุมพรพี่น้องเอ้ย เซโนเนาะ เมืองเซโนเนี่ย เมืองเซโนแต่เมืองอุทุมพร บ้านเซโนบ่รอนเขาเอิ้นบ้านบ่
บ้าน
บ้านในเมืองบ้านนอกกับบ้านในเมืองมันก็สิแตกต่างกัน
แล้วนี่ก็บ้านคือกันทำจากบ้าน
ปลาหมูหันเนาะ ข้างหน้าที่เป็นอันนี้ก็วงเวียน แม่นบ่
เรียนตลาดเก่า
วงเวียนตลาดเก่า มาอีกแล้ว เรือนหลังนี่นะ คือโบราณเลย อุ้ยฝากมือเพื่อนเลยพี่น้องไปตอนนี้นะ พอได้สิแจ้งติ เป็นวงเวียน เพิ่งเห็นใหม่นี่แหละรถรถตัวอันตรายเลยพี่น้องเอ้ย เอาอย่างคืออย่าง รถยังก็รถเวียดเนาะ รถเวียด
โอ้ก็ดี
คลินิกเขียว อีหยังคือคลินิกเขียว ฟันนั่นแหละพี่น้องเอ้ย บ้านเราเอิ้นคลินิกเขียว หอดแล้วพี่น้องนี่แหละหาดที่เราสิมากัน ทุกคนก่อสร้าง สิมาซื้อกาวอะไรกาวหยังก็ล่อน กาวหยังก็ บอกพี่น้องนะ ลืมเลย
กาวตาจระเข้ กาวปูนตาจระเข้ ปูนกาวเอ้ยปูนกาว
พูดกาว
ปูนกาวตาจระเข้
ไปไปเบิ่ง ห่านบักใหญ่ ของมาแต่ไทยเบิดเลยเด้อพี่น้อง บ่ได้แม่นมาจากลาวจากนี้ มาแต่ฝั่งนั้นเบิด ห่านใหญ่
ว่า เออพอเราว่าแต่ตีนโหลด
อีหยังสายไฟ ถามดู เอา มาบัดนี้ท้องบักใหญ่ บ่ได้มาแต่เหิงหล่อน มาบัดนี้สิออกเลยพี่ดึกแท้ อืมมีเสย ตามมาจ้ะ
เดี๋ยวไปได้
สอบใหญ่หรือสอบน้อย หรือว่าสอบน้อยๆ หาบักใหญ่ ปูนทับได้เลย ให้มันยึดเกาะสูงสี่เท่า เออ
กระโลด ว่าจะไป เราพยายามผนังไหน
กาวซีเมนต์
ถ้ามันแตกเนาะ ผนังแตกผนังล่างเนาะ
จระเข้บ่นั่นนะ
โอ้ย
กาตุ๊กแก
เอเบอร์
กาตุกแก
เอเบอร์
เวเบอร์
บอกคือว่ากาจระเข้หางจระเข้ที่ดี บ่ล่อน
บ่แม่นหางจระเข้
กาตาอันจระเข้เนาะ เพิ่นเว้านะ
ตัวนี้และใส่ดีกว่าจระเข้
เอาหันใดแตะพวกแตะพวกหยังน่ะได้
แม่
แม่นบ่
ได้แล้วก็ไปโปรยใส่
เฮือนเฮาก็เฮ็ดแตกหมดเลย ก็เลยซื้อไปจัดการ ซื้อไปแบบหนึ่งเฮาซื้อไปอีกบ่แม่นกระปุกน้อยแม่นบ่ล่อน
เออเปลี่ยนแล้ว
อันนี้มันกระเบื้อง
กระเบื้องบ่ เอา แสนซาว แสนซาวเป็นเงินเงินบาทประมาณสี่ร้อย
อ้าว
ประมาณสี่ร้อยเลยเนาะแม่นบ่ละ
ก็ทำไม่ได้
หืม
สี่ร้อยบ่ เงือกครัวอย่างเดียวนะ
เอา สี่ร้อย
สี่ร้อยบาท
สี่ร้อย
สี่ร้อยพี่น้องเอ้ย
สี่ร้อยบาท ตราตุ๊กแก เวเบอร์เวเบอร์เวเบอร์เบส
ไปเบิ่งนะแสะปูนก่อน
ใส่พวกนี้ได้ถูกเอาปูนนะออกจากกะโหลค่ะ
ห่านเปิดสะอาดสร้างห่านใหญ่ เบิ่ง ใหญ่โพด
ไปซอซอออกจากกะโหลจ้ะค่ะ
เอาน้อยๆนี่เอาเพียงใหญ่ก็ได้กระโดดสิ เลือกของบ่ได้เป็นดอก
โอ้มันมีแต่ใหญ่เนาะ
เอาตัวน้อยตัวกลางนะมีบ่ เออตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ พอดีงาม
เฮ็ดอิหยังอีกเนาะอะนะ อุทุมพรเครื่องครัว
มองเครื่องปั่นนะเท่าไหร่
พาสาวไล่มาเปลี่ยนสายโมงพี่น้องเอ้ย สวยๆทั้งนั้นเลย สวยๆงามๆ ร้านขายคำนางเทพภาพร ฝนตกตลาดมันก็เปื้อนบ่ได้เว้าเนาะ โอเคพี่น้องเอ้ยจบคลิปไว้ส่ำนี้แหละเนาะเฮาลาพาจากเด้อ ร้านทองแต่บ่มีเงินซื้อทองดอกขอบคุญขอบคุณหลายๆที่เข้าเบิ่งมาชมเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะไว้พรใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยเนาะ ไปแล้วสำบายดีสำบายดี